พิธีกรดังสัมภาษณ์หมอดูฮวงจุ้ยชื่อดังผู้เสียหายสูญหกสิบหกล้านออกรายการอวยฉ่ำ ดราม่าซ้ำอีก พิธีกรดังสัมภาษณ์หมอดูฮวงจุ้ยที่กำลังเป็นข่าวผู้เสียหายสูญหกสิบหกล้าน ออกรายการอวยฉ่ำชาวเน็ตวิจารณ์สนั่นอีก โดนอีกแล้วเพจอีซอขยี้ข่าวอีซอเปิดภาพหมอดูฮวงจุ้ยชื่อดังที่กำลังเป็นข่าวใหญ่ มีผู้เสียหายออกมาร้องหมดเงินไปกับหมอดูฮวงจุ้ยดังกล่าวสูงถึง หกสิบหก ล้าน และยังมีผู้เสียหายตบเท้าออกมาร้องเรื่องหมอดูคนดังกล่าวจำนวนมากตอนนี้นั้น ทั้งนี้เพจอีซอเปิดภาพหมอดูฮวงจุ้ย ตลหจ ไปออกรายการของพิธีกรดังต่อยไตรภพ พร้อมทั้งระบุข้อความว่า อาต๋อยอวยฉ่ำกับหมอดูฮวงจุ้ยชื่อดัง ถ้าไม่ดูถือว่าผิดของเก่ายังไม่เคลียร์ของใหม่มาอีกแล้ว อาเอ้ย โดยชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันจำนวนมากอาทิ รายการนี้อีกแล้ว รายการนี้อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเป็นรายการที่ไม่ว่าใครถ้าจ่ายเงินก็ได้ออกทีวีว่างั้นเป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ